สวัสดีค่ะ มากินนะคะ มาม่าเครื่องในไก่ใส่ถั่วนะคะ ถั่วนี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เครื่องในไก่นะคะ มาม่าเครื่องในไก่ถั่วผักยาวนะคะ นี่ก็เลยแซ่บไปเลยนะคะ วันนี้เราก็กินมาม่านะคะ เครื่องในไก่นะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยจ้ะ นี่นะคะ เครื่องในไก่เนื้อนี่ กินแบบง่ายๆ อากาศร้อนไม่อยากออกข้างนอกก็ทำกิน นี่นะคะ กินกันได้เลยจ้ะ อร่อยอีกแบบหนึ่ง ทำกินเองเนาะอร่อย กินกันได้เลยจ้ะ เผ็ดหน่อยใส่พริกป่น ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ เพราะตัวเครื่องของ มาม่านี่เขาเค็มอยู่แล้ว เครื่องในไก่ มาม่าเครื่องในไก่ถั่ว อร่อยแซ่บ อากาศร้อนใครไปข้างนอกก็ติดน้ำอะไรไปด้วยเนาะ เพื่อป้องกัน จิบน้ำบ่อยๆดีมาก กินร้อนๆอร่อยค่ะมาม่า เอาน้ำขลุกขลิก น้ำขลุกขลิกจะอร่อย นี่ค่ะ ใครชอบอ่านหนังสือการ์ตูนมั้ง ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน มันผ่อนคลายมันสนุก นี่นะ ชอบอ่านมาก มันดูแบบว่า สบายสบายค่ะ เป็นผู้ใหญ่เนี่ยแหละชอบไม่ชอบอ่านหนังสืออะไรที่มันหนักสมอง ชอบอ่านชอบดูอ่านนี้นะคะเหมือนตลกดีนะคะ มันผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายดูไปเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องเครียด อ่านหนังสือนิยายก็ต้องมานั่งเครียด อ่านนี่แบบว่าสนุกผ่อนคลายบางครั้งก็หัวเราะหนังสืออะ มันทำอะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ อ่าน เพื่อความผ่อนคลาย ของตัวเราเองค่ะ เนี่ย ชอบอ่านมากนะคะเนี่ยเป็นหนังสือการ์ตูนแบบนี้ <laughs> ใครเห็นก็หัวเราะแหละ เนี่ยชอบดูแบบนี้ค่ะ ของเด็กแหละ แล้วหลานก็มานั่งอ่านหลานไม่อ่านไม่ออกแต่ก็ซื้อหนังสือนี้เขาอ่านนะคะ เขาจะได้อ่านหนังสือเก่งไง ไม่ต้องเล่นเกมอะไรมากนะคะ ผู้ใหญ่ก็อ่านไปด้วย เพื่อความผ่อนคลาย อ่านหนังสือการ์ตูน มากินมาม่ากันค่ะ อ่านแล้วก็ตลกดี คนเขียน ผ่อนคลายได้บ้าง เป็นหนังสือ เดี๋ยวจะเอา แบบหนังสือพวกเกี่ยวกับนิยายที่สนุกนะคะ มาพูดแล้ว มากินด้วยแล้วพูดด้วยเพื่อความผ่อนคลายเนาะ ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ เรียกว่าอร่อยไม่รู้จบ ค่ะ ถ้ากินเวลาแบบว่า ตอนกลางคืนทั้งง่วงมากินแบบนี้โอ้โหยิ่งอร่อยหนักเลย แซ่บแซ่บแซ่บมากินกันได้เลยจ้า อร่อยไม่รู้จบแบบนี้แหละค่ะ เวลาทำกินกลางคืนนะ ไม่มีอะไรก็มาม่าไวๆ หรืออะไรแล้วแต่ยำๆอะไรเนี่ยค่ะ อยู่นี้ของไม่ค่อยมีมาขายนะคะแต่ก่อนขายเยอะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีมาขาย มันจะเงียบ จะซื้อของก็ต้องซื้อตอนช่วงเช้านะคะ ของจะได้ขายเยอะ ตอนเช้าค่ะ เขาจะมีของขายเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็พอสายๆเขาก็จะหยุด กินเครื่องในไก่ อร่อยอร่อย ไม่ต้องไปนี่เคี้ยวง่ายด้วย ใส่ถั่ว ใส่ถั่วไปจ้ะ นานๆกินเครื่องในไก่ทีก็อร่อยนะ ไม่ได้กินทุกวันนานๆจะทำกินทีนึง มากินกันได้เลยจ้ะจะหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะได้ไปผ่อนคลายอ่านการ์ตูน คลายเครียดกับข้อสอบ เป็นฮาฮา24 ชั่วโมง ฮาฮา24 ชั่วโมงนะคะไอ้นี่นะคะกับ การ์ตูนอ่าน มันก็มีสาระเหมือนกันนะ เป็นข้อคิดก็มีนะ ข้อคิดแบบสนุกสนุกนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ